สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากจากโลกออนไลน์เมื่อหลายปีก่อนครับ เป็นเรื่องของแพะกับเสือไซบีเรีย คือแพะเนี่ยถูกส่งเข้าไปในกรงเสือเพื่อเป็นอาหาร แต่ปรากฏว่า กลายเป็นเพื่อนซี้กันซะงั้น
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่แบบว่าพลิกความคาดหมายมากๆเลยนะคะ
ครับคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมเสือไม่กินแพะแล้ว แล้วสุดท้ายเรื่องมันเป็นยังไงต่อ เราลองมาไล่เรียงข้อมูลความเห็นต่างๆ ที่มีเกี่ยวกับเสืออามัว กับแพะทิมูร์กันดูครับ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นเลยคือแพะทิมูร์เนี่ยพอถูกส่งเข้าไปในกรง แทนที่จะกลัวกลับดูมั่นใจมาก เดินตามเสืออามัวไปทั่วเลยนะครับ แล้วก็ถึงขั้นไปยึดที่นอนในถ้ำจนเสือต้องไปนอนบนหลังคาแทน
อืม จริงๆ ความไม่กลัวของทิมูนี่แหละค่ะ ที่อาจจะทำให้เสือสับสนไม่ได้มองเป็นเหยื่อตามธรรมชาติ แต่ก็น่าคิดนะคะว่าบริบทของสวนสัตว์ หรือการอยู่ในกรงเนี่ย มันอาจจะมีผลด้วย เหมือนไปลดทอนสัญชาตญาณนักล่าของเสือลงไปบ้าง
อ๋อ เป็นไปได้ครับ
อาจจะเพราะเสือไม่หิวพอดี หรืออาจจะแค่เหงาอยู่ในกรงตัวเดียวมานานก็เป็นไปได้ค่ะ มีคนในกระทู้เขาเล่าด้วยซ้ำว่าเห็นเสือทำท่าเหมือนจะสอนแพะล่าเหยื่อ หรือนอนหงายท้องเล่นด้วย
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ค่ะ พฤติกรรมแปลกๆ แบบนั้นเลย แต่ว่ามิตรภาพนี้ก็ดูเหมือนจะอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่ใช่ไหมคะเห็นว่ามีรายงานว่าหลังๆทิมูเริ่มเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ พออยู่ไปสักพัก เหมือนทิมูจะเริ่มได้ใจ ทำตัวกลางขึ้น หรือบางคนก็ใช้คำว่ารังแกเสือเลยก็มี
รังแกเสือเลยเหรอครับ
ค่ะ มีรายงานทำนองนั้น จนกระทั่งมันมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น
ครับ เหตุการณ์อะไรครับ
คือทิมูเนี่ยไปเหยียบตัวอามูเข้าค่ะ ตอนนั้นคงสุดทนแล้ว อามูก็เลยตอบโต้
เอาแล้วทำยังไงครับ กัดเลยหรือเปล่า
ไม่เชิงกัดค่ะ แต่คาบแล้วก็เหวี่ยงทิมูลงจากเนินเล็กๆ คือไม่ได้รุนแรงถึงชีวิต แต่ทิมูก็บาดเจ็บไป
อืม สุดท้ายก็เกิดเรื่องจนได้
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ถูกแยกออกจากกันเลย
ซึ่งการแยกนี่ก็มีคนสงสัยเหตุผลเหมือนกันใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ก็ถกเถียงกันไปบ้างก็ว่าเพื่อความปลอดภัยของแพะเองแหละ หรือบ้างก็ว่าปกป้องเสือจากการถูกรบกวนมากกว่า มีแบบขำๆด้วยนะคะว่ากลัวเดี๋ยวแพะจะคุมเสือได้จริงๆ จังๆ
อ่า ครับ ก็น่าเสียดายนะครับที่ต้องแยกกัน แล้วหลังจากนั้นทิมูเป็นยังไงต่อครับ
ทิมูถูกย้ายไปจัดแสดงที่มอสโกค่ะ แต่ก็น่าเศร้านะคะ สุดท้ายทิมูเสียชีวิตในปี 2019 ตอนอายุแค่ 5 ขวบเอง
5 ขวบ น้อยมากเลยนะครับ เทียบกับอายุขัยแพะปกติ
ใช่ค่ะ แพะปกติอยู่ได้ 15-18 ปีเลย เรื่องสาเหตุการตายก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ข้อมูลทางการอาจจะบอกว่าเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บครั้งนั้น แต่หลายคนก็สงสัยว่ามันห่างกันหลายปีไปหน่อยไหม
ครับ หลายปีเลย
ก็เลยมีการคาดเดากันไปต่างๆ นานาค่ะ อาจจะเรื่องการดูแลในสวนสัตว์ สภาพความเป็นอยู่ หรือแม้แต่ความเครียดจากการพลัดพรากจากอามูหรือเปล่า แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปจริง ๆ ค่ะ
ถึงเรื่องจะจบเศร้า แต่ในโลกออนไลน์ ทิมูนี่กลายเป็นตำนานไปแล้วนะครับ
ใช่เลยค่ะ
คนชื่นชมความกล้าความไม่เหมือนใครของมันเยอะมาก
เป็นแพะที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งหลังเหตุการณ์นี้ สวนสัตว์ก็เปลี่ยนอาหารให้อามูด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ เขาเลิกให้แพะมีชีวิตแล้ว เปลี่ยนเป็นให้กระต่ายแทนสัปดาห์ละ2 ครั้งกับเนื้ออื่น
ก็มีคนแซวกันขำๆว่า สงสัยอามูจะกลายเป็นมังสวิรัติไปแล้ว หรือไม่ก็เริ่มสะสมเพื่อนสัตว์ชนิดอื่นแทนแพะ
ฮ่าค่ะ ประเด็นนี้มันก็ไปสะท้อนเรื่องที่ถกเถียงกันอยู่แล้วเหมือนกันนะคะ เรื่องการให้เหยื่อมีชีวิตเป็นอาหารในสวนสัตว์ แล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามเชิงจริยธรรมตามมา ว่าสัตว์ที่เดิมทีเราตั้งใจให้เป็นอาหาร แต่ดันกลายมาเป็นเพื่อนเนี่ย เราควรจะดูแลหรือปฏิบัติต่อมันยังไงต่อดี คือมันซับซ้อนเหมือนกันค่ะ
ครับเข้าใจเลย สรุปแล้วเรื่องของอามูกับทีมูนี่ก็เป็นเรื่องราวของมิตรภาพที่ไม่น่าเป็นไปได้ ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์พิเศษจริง ๆ แต่มันก็จบลงด้วยความจริงที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็อาจจะน่าเศร้าหน่อยๆด้วย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้มันบอกอะไรเราได้หลายอย่างเลย ทั้งเรื่องพฤติกรรมสัตว์ที่มันแบบว่าเกินคาดเดาของเรา หรือแม้แต่แนวโน้มที่คนเรามักจะเอาความรู้สึกนึกคิดของตัวเองไปใส่ให้สัตว์ มันแสดงให้เห็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากๆที่เกิดขึ้นได้ แม้แต่ระหว่างนักล่ากับเหยื่อ ภายใต้เงื่อนไขที่ไม่ปกติอย่างในกรงขังอะเนาะ
ครับ
มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้นะคะ คือการที่ทิมูแสดงความมั่นใจออกมาแบบนั้น มันเปลี่ยนการรับรู้ของอามูที่เป็นนักล่าได้จริง ๆ ใช่ไหม แล้วสิ่งนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับพลังของสัญชาตญาณเทียบกับการปรับตัวหรือการเรียนรู้ แม้ว่าจะข้ามสายพันธุ์กันขนาดนี้ก็ตามน่าคิดนะคะ